วันนี้ขอมาแชร์ ตั้ง หัวข้อชื่อว่า เป้าหมาย เหมือนเดิมเพิ่มเติม คือวิธีการนะครับประมาณนี้ เป้าหมายเหมือนเดิมหรือที่เดิมเพิ่มเติมคือวิธีการ ก็แรงบันดาลใจในการ พูดเรื่องนี้ ก็ต้องอ้างอิงเกี่ยวกับการเมืองนิดนึงแล้วกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้กระแสของเรื่องเลือกตั้งค่อนข้างเยอะแล้วก็มีเรื่องที่จะคิดเรื่องที่จะติดตามดูแล้วก็พูดคุยกันค่อนข้างมาก ก็เมื่อวานก็เป็นอีกอันหนึ่ง ที่ ช่องสามโดยคุณสรยุทธ์ ขอคอมเมนต์นิดนึงแล้วกัน โฆษณาเยอะไปหน่อยถ้าเกิดว่า ไม่มีโฆษณาซึ่งมันก็คงเป็นไปไม่ได้นะในเชิงธุรกิจแต่ว่าถ้าเอามาทำในรายการ YouTube เลยจะสนุกกว่าเยอะเพราะว่าการถามตอบหรือพูดคุยมันต้องการความต่อเนื่องและต้องการสมาธิในการเชื่อมโยงข้อมูลแล้วก็พูด ต่อเนื่องนะครับก็ไม่เป็นไรเอาเป็นว่าเมื่อวานเขาอยู่ในประเด็นของเศรษฐกิจแล้วก็เชิญพรรคมาหกพรรคที่สำคัญอันนี้คงไม่ต้องไปพูดถึงว่าอันนี้เป็นแรงบันดาลใจนะในการพูดเรื่องเป้าหมาย เอ่อเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือวิธีการเนี่ยก็เพราะว่าจ้างเอ่อเอามาหกพรรคจะมีความต่างระหว่างหกพรรคก็คงเป็นพรรคที่ทำงานมาแล้วพรรคเอ่อรัฐบาลเดิมกับพรรคฝ่ายค้านและตอนนี้ก็ต้องมาเลือกตั้ง จะสังเกตว่าเดี๋ยวผมดูเรื่องบุคคลก่อนแล้วกันนะแต่ละบุคคลเนี่ยอย่างที่คิดว่าเขามีความสามารถแต่ละคนเนี่ยมีดีกรีเรื่องการศึกษามีความคิดเป็นที่ยอมรับมีการหน้าที่การงานก่อนจะมาเล่นการเมืองเนี่ยประสบความสำเร็จผมเชื่อว่าทั้งสิ้นนะครับแปลว่าเขามีความเก่งไหมเก่ง ยืนยันได้ถึงเรื่องอดีตของเขามาและเขาเข้ามาเล่นการเมืองก็ไม่ได้มือใหม่ก็มีมือใหม่บ้างนะฮะอย่างขอโทษที่เอ่ยนามก็คือคุณธนาธรแต่เอาเป็นว่าพื้นฐานดีกรีการศึกษาความรู้ความนึกคิดความประสบความสำเร็จครบถ้วน แต่สิ่งหนึ่งอันนี้คือตัวบุคคลนะสิ่งหนึ่งผมเชื่อว่าเป้าหมายเขาเหมือนกันนะฮะก็คือทำให้ประเทศชาติเนี่ยเจริญรุ่งเรืองแต่ภาพมุมมองมันอาจจะแตกต่างว่าเจริญแบบไหนจะเดินในระดับไหนนะฮะอย่างสมมุติว่ารุ่งเรืองประเทศชาติดีดีในระดับ top ห้า top สิบ top เอ่อห้าสิบของโลกหรือเอาแค่อยู่สบายอยู่กินสบายอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ผมเชื่อว่าเป้าหมายเหมือนกันก็คือทำให้คนจนน้อยลงหรือไม่มีคนรวยก็รวยได้แต่ก็เกลี่ยๆให้มันเสมอภาคพูดง่ายๆให้ประชาชนอยู่ดีกินดีประมาณนี้ผมเชื่อว่าทุกคนในหกท่านที่มาจะเรียกว่ามาแสดงวิสัยทัศน์เนี่ยมีเป้าหมายเหมือนกันแต่สังเกตไหมครับว่าวิธีการเนี่ยแตกต่างกันอาจจะ อย่าไม่อยากจะบอกว่าแบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆนะฮะแต่เอาเป็นว่าอยากจะลงรายละเอียดนิดๆแล้วกันว่าวิธีการแต่ละคนมีความแตกต่างกัน จะสังเกตว่านโยบายก็ไม่เหมือนกันแต่เป้าหมายเดียวกันให้ประเทศชาติเจริญ นะครับแล้วก็ไปถึงเป้าหมายแต่วิธีการในการนำเสนอแต่ละคนหนึ่งบางคนต้องการความรวดเร็ว เร็วช้าต่างกันแล้วนะฮะ หนักเบาต่างกันแล้ว เร็วช้าหมายถึงกระตุ้นเร็วกระตุ้นช้าหนักเบาหมายถึงใช้เงินมากใช้เงินน้อยทยอยใช้ตังค์ นะครับแล้วก็ขั้นตอนวิธีการ อย่างเช่น จะไปเพิ่ม มันจะมีเขาเรียกว่ามาตรการที่เพิ่มเข้าไปมากกับไม่ต้องเพิ่มมาตรการมากแต่ตัดมาตรการลง อันนี้คืออะไรคือการเพิ่มลด คือผมสรุปสั้นๆแล้วกันว่า เป้าหมายเหมือนเดิมแต่วิธีการของแต่ละคนแต่ละมุมมอง และวิธีการที่จะไปหาสู่เป้าหมาย A ไป B ใช้ยานพาหนะใช้เวลาใช้ทรัพยากรที่แตกต่างกันก็คือมากน้อยช้าเร็ว หนักเบาเพิ่มลดอะไรต่างๆผมก็เลยอยากจะย่อยลงมาว่าสมมุติว่าอันนี้คือการเมืองการเมืองคือบริษัทก็ได้ที่ทำงานก็ได้หรือว่าองค์กรขนาดใหญ่ที่อยู่กันเยอะหลายคนเนี่ย ก็ยังเป็นแบบนี้หมายความว่าคิดเหมือนกันแต่วิธีการต่างและคนที่มาคิดก็เก่งเหมือนกัน ก็มีวิธีการที่ต่างฉะนั้นแล้วเรามามองถึงเรื่องย่อยลงมาถึงเรื่องเอ่อสังคมครอบครัวเล็กๆพ่อแม่ลูกหรือพ่อแม่ลูก สองสาม คนหรือปู่ย่าตายายพ่อแม่ลูกก็ได้มีไม่กี่คนผมก็เชื่อว่าเป้าหมายเนี่ยคือความสุขเหมือนกันอาจจะมีบ้านมีรถเล็กๆหรือใหญ่ๆ เล็กใหญ่ต่างกันเอ่อหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ คือเป้าหมายของพ่อแม่ลูกปู่ย่าตายายเหมือนกันแต่วิธีการที่จะไปถึงจุดนั้นต่างกันบางทำมันให้เกิดการคอนฟลิกต์แล้วก็ทะเลาะกันฉะนั้นแล้วไม่ว่าจะการเมืองหรือเรื่องครอบครัวก็อยากให้คิดณจุดเป้าหมายว่ามันเหมือนกันนะแต่แค่ว่าถ้าวิธีการต่างกันเราจะทำยังไงให้เราอะอยู่ด้วยกันได้โดยจะบอกว่าไม่ทะเลาะกันหรือว่าไม่ขัดแย้งกันเลยมันเป็นไปไม่ได้แต่จะอยู่กันยังไงให้มีความสุขระหว่างทางผมเน้น ระหว่างทางสำคัญเพราะเป้าหมายเราอาจจะยาวไกลมากบางครั้งบางเป้าหมายยาวไกลเกินอายุขัยเราแต่ว่าวิธีการที่จะไประหว่างทางให้มีความสุข ถ้วนหน้าพร้อมกันอันนี้อยากจะให้เพิ่มเติมมากกว่าที่จะไปงัดกันในเรื่องวิธีการที่จะไปสู่เป้าหมายมาคิดด้วยนะครับเสริมไปแล้วกันว่าทั้งครอบครัวการเมืองหรือเอ่อองค์กรบริษัทเล็กใหญ่อะไรก็แล้วแต่เนี่ย ให้คิดเพิ่มเติมในเรื่องวิธีการที่เราจะอยู่ด้วยกันบนความแตกต่างบนความอย่าเรียกว่าความขัดแย้งเลยในความคิดที่หนักเบายาวสั้น อะไรไม่เท่ากันยังไงให้มีความสุขตลอดไปมันน่าจะคุ้มค่ากว่าและเมื่อวันหนึ่งที่มันผิดพลาดมันพลั้งมันจะได้ให้อภัยกันได้ง่ายเพราะเรามีความสุขกันตลอดแล้วก็ ชีวิตเรามันสั้นบางทีเราตั้งใจเดินแต่ว่ามันไม่ได้ถึงด้วยเหตุปัจจัยอีกมากมายที่เราไม่รู้ก็สุดท้ายก็ให้กำลังใจกับทุกคนนะครับที่มีความเห็นต่างแต่ว่ามีความคิดที่ดีเหมือนกันทุกคนนะครับ